ขั้นตอนการเข้าหน้าแผนที่สถานีวัดน้ำฝน จากหน้าแดชบอร์ดให้ไปที่เมนู Weather Data แล้วเลือกแผนที่สถานีวัดน้ำฝน เป็นหน้าสำหรับแสดงแผนที่วัดปริมาณน้ำฝน โดยจะมีพิกัดของสถานีวัดน้ำฝนกระจายอยู่บนแผนที่ กดที่พิกัดของสถานี ระบบจะแสดงกราฟค่าการระเหยของน้ำฝนสำหรับสถานีที่เลือก ด้านซ้ายมีแถบพยากรณ์อากาศรายจังหวัดล่วงหน้า 7 วัน สามารถค้นหาสถานที่ที่ต้องการได้โดยใช้ค่าพิกัดละติจูดและลองจิจูด ซึ่งช่วยให้ระบุตำแหน่งได้อย่างแม่นยำ แปลงพื้นที่สามารถกดเพื่อแสดงค่าพยากรณ์อากาศ 7 วันพร้อมอุณหภูมิสูงสุด ต่ำสุด และสภาพอากาศรายวัน มีกราฟแสดงแนวโน้มข้อมูลเช่นปริมาณน้ำฝน ความชื้น ทิศทางลม และความเร็วลม ผู้ใช้สามารถเลือกดูค่าต่างๆ จากเมนูด้านบนของกราฟได้ มีเครื่องมือช่วยค้นหาสถานที่สำคัญในบริเวณนั้น โดยผู้ใช้สามารถกดปุ่มที่อยู่ด้านล่างของช่องค้นหา จากนั้นเลือกจุดที่ต้องการค้นหา เมื่อเลือกจุดแล้วระบบจะมีตัวเลือกให้ขยายขอบเขตการค้นหา หากพบสถานที่สำคัญระบบจะแสดงผลตามรูปแบบที่เห็นในวิดีโอ